คก้อนกบขงเงาเ,น,เาน่้ออได้มเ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 มง้ยพระเขาเยีวมาสิบเทื่อกครทกินสิบเทื่อ

สุดท้ายผู้เชื่อไหมว่าผมทา,า,าที่อาสาที่ ทำมันแยกเอาทำมันแยกเอาทำแยกเอาไหมแยกเย้ ที่เราก็อยู่ของเราดีล่ะครับอ่ะขอแสดงว่ามีสิมำบ่หรือบ่มำนี่มันก็เป็นใช่มั้ยครับท่านวิญญาณครอบครัวอยู่แล้วครอบครัวของคนในครอบครัวก็ไปเชิญดูนะครับคราวนี้ติดเขียนมาที่ไปทางที่เชิญดูให้เข้าใจนะให้ไอ้ฉัดเพิ่นว่าเหยียบไปเลยครับต้องทับวันนี้รายการจบแค่เท่านี้ครับยังมังๆนี่

จัดที่มาจัดมาัดอยู่นี่ไหนตึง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 แอลลันปัดลันปัดลันปัดเอาเต้นเลยเม่เดินหนังเด้อเดินหนังเด้อจิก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 ตึงจิกจิกโอ้บุมบิเพลงหนักตึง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 

นจำยฝุ่นยังนอนมากนเรย้า้งจริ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 งจซนี่ดีเอ้อไอ้จัดไอ้จักรซื้อยังนี่มิวหอ